Hello students สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ทุกคนนะครับ วันนี้พบกับคุณครูโอครับกับเรื่อง At school นะครับ หรือว่าวิชาต่างๆในโรงเรียนนะครับ วันนี้ตอนที่ แปด แล้วนะครับ เราจะมาเรียนเกี่ยวกับคำว่าไม่ชอบนะครับ วันนี้เป็นภาคสองเนาะของตอนที่แล้วนะครับว่าไม่ชอบในภาษาอังกฤษวันนี้จะพูดว่ายังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยนะครับ ครับ หลังจากเราได้เรียนคำว่า like เนาะที่ไม่ได้เติม s เนาะไป ทีนี้วันนี้เราจะเรียน like ที่เติม s ครับ ใช้กับ he เขาผู้ชาย she เขาผู้หญิง it คือมัน แล้วก็คนหนึ่งคนนะครับ ก็คือคำว่าชอบนะครับ ตามด้วยกับวิชาอย่างเช่นครูจะบอกว่าเขาไม่เขาชอบวิชาคณิตศาสตร์ครูก็จะบอกว่า he likes math นะครับอ่าอย่าลืมออกเสียงตามนะครับ he likes math อ่าก็จะแปลว่าพวกเขาอ่าเขาผู้ชายคนนั้นน่ะชอบวิชาคณิตศาสตร์ครับ ทีนี้ในส่วนของไม่ชอบนะครับในไม่ชอบวันนั้นเราใช้คำว่า don't like เนาะแต่วันนี้ he she it คนหนึ่งคนเนี่ยหรือว่าชื่อคนคนเดียวเนี่ยเราจะใช้ doesn't ตามด้วยคำว่า like นะครับเดี๋ยวเราออกเสียงตามคุณครูก่อน doesn't doesn't like doesn't like นะครับ doesn't like จะแปลว่าไม่ครับไม่ชอบครับเหมือนคำว่า don't like ที่เราเรียนไปชั่วโมงที่แล้วเลยนะครับอ่าส่วนวันนี้ he she it กับคนหนึ่งคนใช้ doesn't like ครับตามด้วยวิชาครับอย่างเช่น he doesn't like math he doesn't like math ก็จะแปลว่าเขาไม่ชอบวิชาคณิตศาสตร์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะครับครับอย่างตัวอย่างเราจะบอกว่าผู้ชายคนนี้เขาคนนี้ไม่ชอบภาษาอังกฤษนะครับ เราจะพูดภาษาเราจะพูดว่าพูดเป็นภาษาอังกฤษว่ายังไงนะครับอันดับแรกเราก็ต้องใช้ประธานคำว่าเขาคือคำว่า he คำว่าไม่ชอบก็คือ doesn't like ตามด้วยวิชาอย่างเช่น English นะครับวิชา English เนาะลองออกเสียงตามครู he doesn't like English he doesn't like English เขาไม่ชอบวิชาภาษาอังกฤษนะครับ ทีนี้เราลองไปดูตัวอย่างอีกอันนะครับ เราจะบอกว่าเขาผู้หญิงหรือว่าคุณครูจะใช้คำว่าหล่อนแล้วเราจะพูดเป็นภาษาไทยว่าหล่อนไม่ชอบคณิตศาสตร์ เราจะบอกว่ายังไงนะครับ เราจะบอกว่าอ่านตามคุณครูนะครับ she doesn't like math she doesn't like math ประโยคนี้ก็จะแปลว่าหล่อนไม่ชอบวิชาคณิตศาสตร์นะครับ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างเนาะชื่อคนหนึ่งคนสมมติว่าคนคนนี้ชื่อพิมพ์นะครับ เราจะบอกว่าพิมพ์ไม่ชอบวิชาพละ เราจะบอกว่ายังไงนะครับอ่านตามคุณครูพิมพ์ doesn't like P E พิมพ์ doesn't like P E ครับประโยคนี้ก็จะแปลว่าพิมพ์ไม่ชอบวิชาพละไปโดยปริยายนะครับ ครับทีนี้เรามาเปิดหนังสือนะครับ หน้าที่เป็นแบบฝึกหัดนะครับ หน้าตาแบบฝึกหัดของเราก็จะเป็นแบบนี้เขียนตรงนี้ว่าแบบฝึกหัดนะครับ ให้เราเปิดไปบทที่ สองครับหน้าที่ สิบเอ็ด นะครับ หน้านี้ใครยังไม่ได้ทำนะครับ ก็เป็นการโยงเส้นนะครับอ่าส่วนนี้ก็เป็นการใส่เล่นเกมนะครับ ใส่คำใส่คำที่ขาดหายไปนะครับ อันนี้เรียนไปแล้วนะครับ ย้อนหลังนะครับ ส่วนหน้าที่เราจะทำวันนี้คือหน้าที่ สิบเจ็ด นะครับ หน้าที่หกนี่เราทำไปแล้วก็จะเป็นเรื่องของอ่าเรื่องของความชอบนะครับ ด้านนี้จะเป็นเรื่องของไม่ชอบครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ เรามาดูก่อนครับ เรามาดูข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่หนึ่งเขาทำให้แล้วนะครับเด็กผู้หญิงคนนี้ไม่ชอบวิชาคณิตศาสตร์นะครับเมื่อกี้ใน PowerPoint ก็มีแล้วนะครับเนาะลองอ่านตามคุณครู she doesn't like math she doesn't like math เรามาดูภาพที่สองนะครับ ภาพที่สองเป็นคนยิ้มอยู่นะครับ แสดงว่าเขาชอบวิชาวิทยาศาสตร์นะครับคำว่าเขาชอบวิชาวิทยาศาสตร์คืออะไรนะครับอ่าถ้าอย่างนี้ลองลองย้อนไปดูตอนที่ผ่านๆมานะครับคำว่าชอบใช้ว่ายังไงนะครับ ส่วนอันนี้เป็นคนสองคนขึ้นไปนะครับ ใช้คำว่า they นะครับ คนนี้ยิ้มอยู่นะครับ ชอบวิชาภาษาอังกฤษนะครับ เราจะเขียนว่ายังไงนะครับ ส่วนสองคนนี้ทิมและทอมนะครับทิม and Tom ไม่ชอบวิชาอังกฤษนะครับ เราจะพูดเป็นภาษาอังกฤษว่าอย่างไรนะครับอ่ะต่อไปคนนี้แมรี่นะครับแมรี่ยิ้มอยู่นะครับ แสดงว่าชอบวิชาพละศึกษานะครับ จะเขียนว่ายังไงนะครับ ให้เราลองไปทำดูมานะครับครับก็จบไปแล้วนะครับ กับตอนที่ชื่อว่าไม่ชอบนะครับ ไม่ชอบภาษาอังกฤษพูดว่าอย่างไรในในภาคสองนะครับ ถ้าใครยังไม่เข้าใจให้กลับย้อนไปดูตอนที่ที่หกที่เจ็ดนะครับว่าใช้ใช้ภาษาอังกฤษว่าอย่างไรนะครับ วันนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อนนะครับ ใช้เวลาไม่นานเลยนะครับ วันนี้ goodbye ลาก่อนนะครับ บ๊ายบาย